ทนายเชาว์ ยกข้อกม.ตำรวจไซเบอร์ค้นบ้าน บิ๊กโจ๊กทำตามขั้นตอนชี้ไล่ตำรวจกลับบ้านสุ่มเสี่ยงขัดขวางหมายค้น ทนายเชาว์ ยกข้อกฎหมายตำรวจไซเบอร์ค้นบ้าน บิ๊กโจ๊กทำตามขั้นตอนทั้งการขอออกหมายและการเข้าค้นไม่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นบ้านใครชี้ไล่ตำรวจกลับบ้านสุ่มเสี่ยงขัดขวางหมายค้นสบประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงานเหตุรู้ดีผู้มีอำนาจจัดการตามหมายค้น วันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกสิบหก นายเชาว์มีขวดทนายความอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นประเด็นการค้นบ้านนพลตอสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจเรื่องหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กใครทำผิดกฎหมายมีเนื้อหาระบุว่ามีข้อถกเถียงภายหลังตำรวจไซเบอร์เข้าค้นบ้านพักพลตำรวจเอกสุดหักพานรองผบ.ตำรวจเมื่อช่วงเช้าวานนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กเจ้าของบ้านให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าจากการดูหมายค้นไม่มีชื่อของตนเข้าใจได้ว่าการขอหมายค้นเป็นการหลอกศาลไม่สุจริตเพราะการขอหมายค้นเป็นการขอหมายค้นเพียงแค่ บ้านเลขที่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านใครทั้งๆที่ตนอยู่บ้านนี้มาตลอดและใครๆก็รู้ว่าผมอยู่บ้านหลังนี้และการค้นบ้านให้มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาค้นซึ่งจากการค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายไม่มีเส้นเงินที่สาวมาถึงตน ทั้งนี้ได้ตั้งทีมกฎหมายถ้ามีความผิดจะไล่ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องมองว่าทำเกินกว่าเหตุและตัวเองไม่มีคดีแต่แค่ต้องการให้เสียชื่อเสียงถ้าเป็นบ้านผู้ใหญ่ระดับรองผบ.ตำรวจศาลจะไม่ออกหมายค้นชื่อบ้านห้าหลังเป็นญาติของตัวเองมาจากสงขลาเป็นชื่อผู้ซื้อตัวเองเมื่อเช้ามีการเข้าค้นไม่มีของผิดกฎหมายอะไรมีการจับกุมลูกน้องที่วิ่งงานเป็นตำรวจชั้นประทวนข้อหาเว็บพนันและอยู่ระหว่างส่งตัวไปประกันที่ศาล คำสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งในสี่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจทำให้สังคมเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักกฎหมายเรื่องหมายค้นและการออกหมายค้นของศาลโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าถ้าศาลรู้ว่าเป็นบ้านของตนก็จะไม่ออกหมายค้นให้และไล่เจ้าพนักงานตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามหมายให้กลับไปอ้างว่าตนเป็นรองผบ.ตรต้องมีตำรวจระดับผู้ใหญ่มาค้นยิ่งไม่ถูกไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบเก้า ซึ่งบัญญัติว่า เหตุที่จะออกหมายค้นได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา สอง เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด สาม เพื่อพบและช่วยบุคคลซึ่งได้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมาย สี่ เพื่อพบบุคคลซึ่งมีหมายให้จับ ห้า เพื่อพบหรือยึดสิ่งของตามคาพิพากษาหรือตามคาสั่งศาลในกรณีที่จะพบหรือจะยึดโดยวิธีอื่นไม่ได้แล้ว นายเชาว์ระบุด้วยว่าส่วนหมายค้นต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างมีบัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบ ว่า กรณีที่มีการออกหมายค้นจะต้องทำเป็นหนังสือและมีข้อความดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานที่ที่ออกหมาย สอง วันเดือนปีที่ออกหมาย สาม เหตุที่ต้องออกหมาย สี่ ระบุสถานที่ที่จะค้นชื่อหรือรูปพรรณบุคคลหรือลักษณะสิ่งของที่ต้องการค้นกำหนดวันเวลาที่จะทำการค้นและชื่อกับตำแหน่งของเจ้าพนักงานผู้จะทำการค้น ห้า ระบุความผิดหรือวิธีการเพื่อความปลอดภัย หก ลายมือชื่อและประทับตราของศาล มีคำชี้แจงจากพลตำรวจโทวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจไซเบอร์เผยเปิดเผยภายหลังการเข้าร่วมตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุเรศว่าเป็นการขยายผลจากการจับกุมเว็บไซต์พนันออนไลน์โดยชุด พี ซี ที ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดปฏิบัติการตรวจค้นสถานที่หลายแห่งทั่วประเทศที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์โดยสาเหตุที่ต้องตรวจค้นบ้านของบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับที่คาดว่าอาจจะพักอยู่บริเวณนี้และเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนสาเหตุที่ณวันนี้ตนเองต้องเดินทางมาร่วมด้วยเนื่องจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องการให้มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงร่วมด้วยและสามารถจับบุคคลตามหมายจับที่พักอาศัยอยู่ในบ้านตามหมายค้นได้หนึ่งคน ผมจึงเห็นว่าการขอออกหมายค้นต่อศาลของตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจไซเบอร์เพื่อค้นบ้านพลตำรวจเอกสุเรศถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการออกหมายค้นได้ คือ หนึ่ง ค้นเพื่อพบและยึดสิ่งของ สอง ค้นเพื่อจับกุมผู้มีหมายจับส่วนรายละเอียดในหมายค้นเพียงระบุสถานที่ที่จะค้นว่าเป็นบ้านเลขที่ใดก็เพียงพอไม่จำเป็นต้องระบุว่าบ้านหลังนี้เป็นของพลตำรวจเอกสุเรศหรือเป็นของใครที่สำคัญการที่พลตำรวจเอกสุเรศรับทราบหมายค้นตามคำสั่งศาลแล้วพูดจาเชิงข่มขู่ไล่เจ้าพนักงานตำรวจผู้ปฏิบัติตามหมายศาลให้กลับบ้านนอถือเป็นพฤติการที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายถือว่าขัดขวางการค้นและอาจถือเป็นถ้อยคำสบประมาทหรือทำให้อับอายเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพราะพลตำรวจเอกสุนเอชสายย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าผู้มีอำนาจจัดการตามหมายค้นตามกฎหมายคือเจ้าพนักงานผู้ที่มีชื่อในหมายค้นหรือผู้รักษาการแทนจะมีอำนาจเป็นหัวหน้าในการจัดการให้เป็นไปตามหมายค้นเพียงแต่ต้องเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตั้งแต่ระดับสามหรือตำรวจซึ่งมียศตั้งแต่ชั้นร้อยตำรวจตรีขึ้นไปเท่านั้นไม่ได้ระบุว่าการค้นบ้านนายตำรวจระดับสูงยศพลตำรวจเอกต้องให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้นำค้นด้วยนายเชา กล่าว